สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กระผมนายเอกลักษณ์มงคลคีรีโรจน์ครับ
ดิฉันนางสาวสิริรัตน์แซ่ย่าค่ะ
พวกเรานักเรียนโรงเรียนบ้านน้ำจวงจังหวัดพิษณุโลก
พวกเรานักเรียนโรงเรียนบ้านน้ำจวงจังหวัดพิษณุโลก
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอระบบรดน้ำพืชอัตโนมัติ ในโครงการนวัตกรรมไฟฟ้าแห่งอนาคตครั้งที่หนึ่งครับ
เชิญรับชมได้เลยค่ะ
เชิญรับชมได้เลยครับ
ที่มาและความสำคัญนะคะ ระบบรดน้ำพืชอัตโนมัติโดยใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์ มีแนวคิดมาจากพื้นที่ในชุมชนนะคะ เป็นพื้นที่ห่างไกลและเป็นภูเขา แต่จะมีลักษณะเด่นคือจะมีน้ำไหลผ่านตลอดทั้งปี ซึ่งเป็นน้ำประปาภูเขาที่ไหลผ่านโรงเรียนลงสู่ชุมชน จึงทำให้พวกเรานะคะ เกิดแนวคิดร่วมกับคุณครูที่ปรึกษาว่า ถ้าหากครอบครัวของนักเรียนไปทำไร่ที่ต่างจังหวัดเป็นเวลานานในช่วงเวลาปิดเทอม จะทำให้พืชผักที่ปลูกไว้ที่บ้านหรือที่สวนไม่ได้รับการรดน้ำ พวกเราจึงคิดสิ่งประดิษฐ์ขึ้นมา โดยมีพลังงานไฟฟ้าเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้อง โดยใช้พลังงานแสงอาทิตย์ ผลิตไฟและเก็บลงในแบตเตอรี่ และนำพลังงานที่ผลิตได้นะคะ ไปใช้ในการเปิดโซลีนอยด์วาล์วที่เป็นวาล์วเปิดและวาล์วปิด เพื่อให้น้ำสามารถไหลไปรดน้ำพืชได้ค่ะ โดยการทำงานนะคะจะแบ่งออกเป็น สาม รูปแบบ หนึ่ง ใช้เงื่อนไขจากการตั้งเวลา สอง ใช้เงื่อนไขจากการวัดความชื้นในดิน และเงื่อนไขจากแสงจากดวงอาทิตย์ ซึ่งสามารถเลือกใช้งานตามความเหมาะสมและความต้องการได้ค่ะ
สาม ใช้โปรแกรม Charger Solar Cell ในการตั้งเวลารดน้ำได้ตั้งแต่ หนึ่ง ชั่วโมงเป็นต้นไปหลังพระอาทิตย์ตก
ข้อดีและข้อจำกัดของผลงาน ข้อดีของผลงานนะคะ คือ ผู้ใช้งานสามารถใช้งานได้ง่าย โดยไม่ต้องเขียนโปรแกรม ไม่ต้องมีพื้นฐานโปรแกรมหรือไมโครคอนโทรลเลอร์ ซึ่งจะเข้าสู่คนในชุมชนได้ง่าย สามารถเลือกใช้รูปแบบเดียวในการทำงานได้ ซึ่งระบบรดน้ำพืชอัตโนมัติ นี้มีรูปแบบการทำงาน สาม รูปแบบ และเลือกใช้แบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตที่มีอายุการใช้งานยาวนานและคงทนกว่าแบตเตอรี่ทั่วไป อีกทั้งยังสามารถประหยัดพลังงานในช่วงฤดูฝนได้ หากรูปแบบที่ตั้งเอาไว้ทำงานในช่วงเวลาที่ฝนตก ระบบการทำงานก็จะหยุดการทำงาน และจะกลับมาทำงานตามเงื่อนไขอีกครั้งเมื่อฝนหยุดตกค่ะ
ข้อจำกัดหรือข้อเสนอแนะนะครับ ถ้าต้องการปริมาณน้ำมากขึ้น ก็จะสามารถเปลี่ยนจากวาล์วไฟฟ้าที่มีขนาดใหญ่ขึ้น หรืออาจจะใช้ปั๊มน้ำ ดี ซี แทนในกรณีที่สูบน้ำจากบ่อได้ครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นหลักการทำงานนะครับ แล้วก็จะมาเปิดสวิตช์กันนะครับ ซึ่งโปรแกรมแรกนะครับ ก็จะเป็นโปรแกรมตั้งเวลานะครับ เราก็จะมาตั้งเวลากันก่อนนะครับ เมื่อตั้งเวลาได้ที่นะครับ เราก็จะมา ปรับไปที่โหมดออโต้นะครับ เมื่อถึงเวลาเครื่องก็จะทำงานนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะมาดูโหมด manual นะครับ เมื่อปรับที่โหมด manual ครับ เครื่องก็จะทำงานทันทีครับ
ค่ะ และโปรแกรมที่สองนะคะก็คือโปรแกรมวัดความชื้นในดินค่ะ แล้วก็จะปรับไปที่โหมด auto ก่อนนะคะ ปรับไปที่โหมด auto นะคะ ตัวเซ็นเซอร์ที่เราตั้งเอาไว้นะคะ ถ้าหากดินเนี่ยมีความชื้นมาก เครื่องก็จะไม่ทำงานค่ะ แต่ถ้าหากดินนะคะมีความชื้นน้อย เครื่องก็จะทำงานโดยอัตโนมัติค่ะ และหากดินนะคะได้ความชื้นที่เพียงพอแล้ว เครื่องก็จะหยุดการทำงานในทันทีค่ะ ค่ะ และเรานะคะก็ยังสามารถเปิดไปที่โหมด manual ได้อีกด้วยค่ะ เครื่องก็จะทำงานในทันทีค่ะ
ต่อไปนะครับก็จะเป็นโปรแกรมที่สามนะครับ โปรแกรมที่สามก็คือโปรแกรมทำงานตามแสงอาทิตย์นะครับ แล้วก็จะปรับไปที่โหมด auto กันนะครับ เมื่อถึงเวลากลางคืน เครื่องก็จะทำงานอัตโนมัติครับ และก็ยังสามารถตั้งเวลาตั้งแต่หนึ่งชั่วโมงเป็นต้นไปได้ครับ และก็ยังมีโหมด manual อีกด้วยนะครับ แล้วก็ปรับไปที่โหมด manual นะครับ เครื่องก็จะทำงานทันทีครับ
ค่ะ และชิ้นงานของเรานะคะ ก็ยังมีตัวเซ็นเซอร์ที่ใช้ในการตรวจจับน้ำฝนด้วยค่ะ ถ้าหากฝนตกนะคะ เครื่องก็จะหยุดการทำงานในทันทีค่ะ ค่ะ แต่ถ้าหากฝนหยุดตกแล้วตัวเซ็นเซอร์แห้งนะคะ เครื่องก็จะกลับมาทำงานตามเงื่อนไขปกติค่ะ
อีกทั้งยังสามารถใช้ส่องสว่างในเวลากลางคืนอีกด้วยครับ แล้วก็มีที่ชาร์จโทรศัพท์อีกด้วยนะครับ
พวกเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าผลงานที่พวกเราสร้างขึ้นจะเป็นประโยชน์ในด้านการศึกษา และส่งเสริมให้ชุมชนหันมาใช้พลังงานทดแทนมากยิ่งขึ้น ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ